วิหารและหลวงพ่อพระป่าเลไลขึ้นประดิษฐานบน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับหรือว่า
รัตนบัลลังก์ ก็เพิ่งจะ
วัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับที่สมุทรสงครามนะครับ
ประกอบพิธีไปเมื่อวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ครับโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเป็นประธานในครั้งนั้นครับนะครับ
วันนี้ผมมาถ่ายทอดบรรยากาศนะครับ พิธียกช่อฟ้า 5 ช่อนะครับ เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ของ
แล้วก็มาถึงวาระอันสำคัญล่าสุดนะครับในความปรารภของคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดเพชรสมุทรวรวิหารว่าพระอุโบสถหลังนี้นั้น
วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับหรือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 26
เราจะได้สร้างถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล
กรกฎาคม 2568 นะครับพิธีก็จะเริ่ม
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
16 นาฬิกานะครับ
เพราะฉะนั้น
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ
ตราหน้าบันพระอุโบสถซึ่งอยู่ด้านนู้นนะครับเรียกว่าด้านหน้า
ด้านหน้าทางทิศตะวันออก
ก็ได้
ช่อฟ้า
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอัญเชิญตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนที่มาร่วมงานนะครับก็มา เขาเรียกอะไรผูกด้ายเจ็ดสีนะครับ
ขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถในเมื่อวันพฤหัสบดีที่
แล้วก็มาปิดทองนะครับ
5 ธันวาคม
เมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับเมื่อปีที่แล้ว
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
นี่ก็เป็น 5 เหตุการณ์สำคัญของพระอุโบสถหลังนี้
โอ้สาธุน่าชื่นใจ
นะครับ วันนี้เข้าสู่ในเหตุการณ์ที่ 6
เหตุการณ์ที่6
นั่นก็คือการยกช่อฟ้าเองครับ
เมื่อทำการยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้านะสำเร็จสมบูรณ์ไปแล้วฟ้าสูงไปหน่อย ติดสำเนียงบางคนทีติดกับราชบุรีมันเลยเหน่อเหมือนกัน ช่อฟ้าหลังจากเสร็จพิธียกช่อฟ้าแล้วก็จะมีพิธีสำคัญแต่ที่นี้ท่านพระครูสมุทรวชิรานุวัตรครับหลวงพ่อวีมท่านก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีพิธีสมโภชฉลองอุโบสถพระอุโบสถ
คนมาร่วมพิธีกันเยอะมากนะครับทุกคน
แล้วก็ขบวนหวีเสา โอโจ เจ้าภาพที่สร้างโบสถ์ประมาณ 5,000 กว่าภาพเงิน มาร่วมบุญในปีหน้าแล้วก็ได้ข่าวแว่วๆว่าจะสมโภช3 วัน 3 คืน
อย่างนั้นเลยครับ
เดี๋ยวจะบอกหลวงพ่อให้นิมนต์พระทั้งจังหวัดมาสวดมนต์ข้ามคืนเอา 3 วัน
ก็มีความเชื่อกันนะครับ
2 คืน
เหมือนตอนที่เราเคยทำสวดมนต์ถวาย
ว่าเรามาร่วมงานยกช่อฟ้านะครับ
สมเด็จกรมหลวง
ก็เหมือนเรายกดวงยกฐานะ ยกความมั่นคงส่งชะตาชีวิตให้สูงขึ้นเจริญดีนะครับ
พัชรกิติยาภา ที่วัดอัมพวันสวดมนต์7 วัน 7 คืน
โยมพระในแม่กลองนี่อภินิหารนะโยมนะ
ยังไงครับ
สวดมนต์7 วัน 7 คืน นะ
ครับผม
7 วัน 7 คืนเนี่ยโอ้โหวัดอัมพวันเนี่ยเรียกได้ว่าลมเย็นเป็นสุขเพราะว่าอาตมาภาพอยู่ในช่วงตี 1 ยัน 6 โมงเช้า
เงียบสงัดกำลังดี
เงียบ กำลังดีแล้วก็อยู่ในฤดูเหมันหรือว่าฤดูหนาว นะ ไม่เชื่อถ้าโยมไม่เชื่อนะลองไปดูภาพบรรยากาศ ถ้าโยมอาจารย์มหาเกยเป็นสมภารอยู่โดนแน่โดนสวด7 วัน สู้ไหวไหม
แล้ว หลวงพี่รู้ไหมว่าการพระพุทธมนต์ครั้งนี้
พิธีก็จะเริ่ม 16 นาฬิกานะครับ
เพราะว่าเจริญพระพุทธมนต์7วัน 7 คืน ในรอบปีปีหนึ่งไม่มีที่ไหนทำแน่ๆ
ด้านนี้ก็เป็นกองอำนวยการนะครับยกช่อฟ้าพระอุโบสถนะครับ
มีทำบุญอยู่ที่กองอำนวยการแต่เวลาใกล้หมดเต็มทีอีกไม่เกิน2 นาทีข้างหน้า
นี่ครับระฆังนะครับที่จะไป แขวนนะครับ ก็
เพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องจัด
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
ที่เตรียมการในการผูกสายเคเบิลในการเตรียมยกช่อฟ้าแล้วนะครับ
ระฆังสำริดนะครับติดบนช่อฟ้าทั้ง5 ช่อนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสนี้โอกาสทองโอกาสสุดท้าย
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
ที่จะได้
แล้วก็มีระฆังแขวนรอบพระอุโบสถ
ไม่น่าจะว่า
เขียนชื่อนามสกุลเพื่อจารึกระฆังนะครับชุดละ
กี่ปีไม่รู้ ที่จะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ยกช่อฟ้าใหม่อีก
999 นะครับ ใครมาร่วมบุญนะครับ ระฆังแขวนรอบอุโบสถนะครับก็จะรับวัตถุมงคลด้วยนะครับ รับวัตถุมงคลด้วยนะครับ
ญาติโยมที่ผูกผ้าสามสีเสร็จแล้วให้โยมนั่งประจำที่เพราะว่าอาตมาจะได้รู้ว่าโยม จะได้รู้ว่าโยม ถ้าโยมยังเดินอยู่เราก็ไม่รู้ว่าโยม
ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ ก็จะมี
ยังกำหนดไม่ได้ว่า
ข้าวหมูกระเทียมนะครับ
แต่กำหนดให้โยมเป็นเจ้าภาพลูกละ999 บาท
ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวกะเพราไข่เจียวนะครับ
ใครที่ไม่เป็นเจ้าภาพราคาก็ไปลง
มีหอยทอดด้วยนะครับหอยทอด แล้วก็ขนมจีนน้ำยา เรียกได้ว่าใครมาร่วมงานยกช่อฟ้าวันนี้นะครับ ก็ทั้งอิ่มบุญนะครับแล้วก็อิ่มใจด้วยนะครับอิ่มท้องด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่ วัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ
พระเดชพระคุณพระธรรมสุธีวัดหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร
กินข้าวอิ่มแล้วนะครับทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นโรงทานน้ำดื่มนะครับ
พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสิทธาจารย์วัดคลองวาฬพระอารามหลวงประจวบคีรีขันธ์ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดมวัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานคร
มีทั้งกาแฟทั้งโอเลี้ยง
พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม
ด้านนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับโอ้ คนเข้าแถวเยอะมากนะครับ ทำแทบไม่ทันนะครับ
เทพลีลากรุงเทพมห นคร พระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณกวีวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร
แล้วด้านนี้นะครับเป็นข้าวคลุกกะปินะครับ
พระเดชพระคุณพระราชวชิรโกศลวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะครับ
พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวชิราจารย์วัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม
คุณลลิตาอ่อนละไมนะครับและครอบครัวนะครับ
พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมวาทีวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระราชวชิรานุสิทธิ์วัดหลวงพ่อสดธรรมกยารามจังหวัดราชบุรีพระเดชพระคุณจังหวัดนครนายก
มงคลพิธียกช่อฟ้านะครับ
พระเดชพระคุณพระศรีวัชรสารบัณฑิตวัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานคร
ทานบดีบุญช่อฟ้าช่อที่1 นะครับ แล้วก็ช่อที่2 ก็
พระเดชพระคุณพระเมธาวินัยรส
มีเจ้าภาพคือคุณนพ
วัดราชไพลินสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร
จรีนะครับแล้วก็คุณนพรัตน์เลืองชัย และครอบครัวนะครับคุณเอกฉัตร
ท่านพระครูประภัสวรพินิจวัดเทพประสิทธนาวาสจังหวัดสมุทรสงคราม
ลีลาปัญญาเลิศและครอบครัวนะครับช่อละ1ล้านบาทนะครับ
ท่านพระครูสุธีธรรมานุเทศวัดคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ส่วนช่อที่3 นะครับก็มีคุณบุญล้อมลิ้มประเสริฐแล้วก็คุณบุปผาลิ้มประเสริฐ
ท่านพระครูปลัดสุวัฒนศรีคุณวัดตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
คุณสมปาน จิรวัฒนกุลนะครับ
ท่านพระครูปลัดสุวัฒนกวีกุลวัดเกาะสุวรรณารามกรุงเทพมหานคร
ช่อละ 800,000 บาทนะครับ
ท่านพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ วัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร
ช่อที่ 4 นะครับ เจ้าภาพก็ห้างทอง
ท่านพระครูสรพัญญพิสุทธิ์วัดใหม่เทพนิมิตรกรุงเทพมหานครท่านพระครูอาทรศาสนกิจวัดหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร
กิมชุงเฮงนะครับคุณเพชรสุดา กรีนทรากุลและพร้อมครอบครัวนะครับแล้วก็ญาติมิตร ช่อละ
ท่านพระครูสิริชัยมงคลวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
800,000 บาทนะครับ ช่อที่ 5นะครับ
พระมหาประกอบโชติปัญโยวัดโชติกายิการาม
ทันตแพทย์หญิง กนิกาดีเจริญนะครับ
จังหวัดราชบุรี
ช่อละ 800,000 บาทนะครับ
ท่านพระครูสิทธิวรารักษ์วัดโสธรวรา
ที่จะเมตตาในการเจริญชัยมงคลคาถา
และก็ช่อที่6 นะครับดร.รุ่งทิพย์ส่องพลาย
ให้เวลา 16 นาฬิกาที่พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี
และครอบครัวนะครับช่อละ 800,000 บาทนะครับ นี่ก็คือรายนามเจ้าภาพนะครับ
เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามจะได้เป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้า
พิธียกช่อฟ้าวันนี้นะครับ
ทั้ง 6 ช่อนะครับ ครับซึ่งในโอกาสนี้ก็เรียกได้ว่าขอโอกาสยุติในการผูกผ้าสามสีและปิดทองช่อฟ้านะครับ
ทั้งหมด6 ช่อนะครับ พระเถระนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ เจ้าประคุณสมเด็จ ธงชัยมาแล้วนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จนะครับก็จะเข้าไป กราบ หลวงพ่อบ้านแหลมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ
และต่อจากนั้น การจังหวัดสมุทรสงครามได้ถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานครับ ต่อจากนั้น เรียนเชิญคุณนพจรีเรืองชัยและครอบครัว ธนบดีเจ้าภาพช่อฟ้าช่อที่หนึ่งได้น้อมถวายเครื่องสักการะ ต่อจากนั้นเรียนเชิญผู้แทนคุณพิศสุรากรินทรากุล ฐานะบดีเจ้าภาพช่อฟ้าช่อที่ 4น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระสมุทรวชิระโสพลครับ อาสนะพระสงฆ์เจริญสมุทรมหาฐานครับ ครับในช่วงนี้ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่สำนักงานวัฒนธรรมได้นำเจ้าภาพมายังอาสนะสงฆ์ จากนั้นขอโอกาสเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีได้นั่งรถความเฟ
คุณโยมบุญล้อมนิประเสริฐคุณโยมบุภานิประเสริฐคุณโยมปาน จิระวัฒนากุลซึ่งเป็นคหบดีเศรษฐีผู้ใจบุญที่ได้รับเป็นเจ้าภาพ ช่อฟ้าในส่วนของด้านหน้าพระอุโบสถการ เจิมนะและก็ในการ ผูกผ้านพรัตน์ และคล้องพวงมาลัยและทำพิธีการยกช่อฟ้าทางด้านหน้าอุโบสถ ญาติโยมอาจจะไม่ได้เห็นในส่วนด้านหน้าพระอุโบสถก็ให้โยมนั้นได้ชม นะผ่านทางจอทีวี และก็เป็นนิมิตหมายว่า เมื่อดนตรีดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัย นะสงฆ์
เริ่มแล้วนะครับ พิธียกช่อฟ้านะครับ ไหนๆก็มางานพิธียกช่อฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาชม วัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ วัตถุมงคลก็ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นเนื้อผงนี้ก็200นะครับ มี250ด้วย เป็นสมเด็จนางพญา แล้วก็มีเหรียญนะครับเหรียญละ200 300ก็มีนะครับ นี่เป็นเนื้อเงิน 1,250 บาทนะครับ แล้วก็มี รูปหล่ออย่างนี้ก็150นะครับ นี่มีเหรียญ ราคาก็เริ่มต้นที่200 บาทนะครับ เป็นพระกริ่งหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ อย่างนี้700นะทุกคนเนี่ย700มีกล่องด้วยนะ แล้วก็มี เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมพิมพ์สาเกย้อนยุค50 ปีหรือเปล่าเนี่ยพ.ศ. 2562นะครับ ก็ราคา 1,250 บาทแล้วก็ 1,100 บาทนะครับถ้าลงยานี้ 1,250 บาทนะครับนี่ มีเป็นชุดก็มี นี่เนื้อผงนี่200นะครับแล้วก็ แบบนี้ 1,000 นะครับนี่ 1,000 รุ่นพิเศษนะครับ ปี 2539นะทุกคนเนี่ย มีเหรียญแบบ100 องค์ก็มี180นี่เหรียญมีเยอะมากนะครับราคาเริ่มต้นที่200กว่าบาทนะครับแล้วก็มี300มี หลายราคานะครับเหรียญสวยนะ320 230เนี่ย แบบบูชาก็มีนะครับเริ่มต้นที่ 1,600 2,200 แล้วก็ 3,000 นะครับ อยู่ที่เนื้อนะทุกคน บางทีองค์เท่ากันราคาแตกต่างกันก็เพราะว่าอยู่ที่เนื้อนะครับ 1,900 3,800 ก็มี นี่ก็คือวัตถุมงคล หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ซึ่งผมพาเพื่อนๆมางานพิธียกช่อฟ้านะครับวันนี้
รุ่งทิพย์ส่องพรายและครอบครัว
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่าผมมาถ่ายทอดพิธียกช่อฟ้า
ได้รับเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าในช่อที่ 6 ซึ่งเราจะได้ประกอบพิธีในการยกช่อฟ้าในส่วนทางด้าน
5 ช่อนะครับ พระอุโบสถหลังใหม่นะครับวัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับที่สมุทรสงคราม
ประดิษฐานหน้าบันพระอุโบสถทางด้านประพิธีในช่วงต่อไปนะครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ